สวัสดีครับ พบกับการเขียนโปรแกรมด้วยภาษา Python นะครับ ผ่าน Google Cloud นะครับ ที่ชื่อว่า Colab นะครับ เรามาเริ่มต้นเขียนโปรแกรมกันครับ ไปคลิกที่ไฟล์นะครับ แล้วก็ New Notebook นะครับ เรามาดูโครงสร้างของภาษา Python กันง่ายๆก่อนนะครับ ในบทแรก พอเข้ามาในโปรแกรมนะครับของ Colab เรียบร้อยนะครับ เราก็ทำการตั้งชื่อกันก่อนนะครับ ชื่อที่ผมตั้งชื่อว่า sample นะครับ เราลองเขียนโปรแกรมง่ายๆครับ โดยการแสดงผลบนหน้าจอขึ้นมาครับ อย่างเช่นคำสั่ง print นะครับ ตามด้วยเครื่องหมาย single quote นะครับ welcome to Python นะครับ ปิดท้ายด้วย semicolon นะครับ โปรแกรมภาษา Python นี่จะคล้ายๆกับภาษา C นะครับ ซึ่งถ้าใครเคยเขียนโปรแกรมภาษา C ก็จะสามารถเรียนรู้และเข้าใจภาษา Python ได้ง่ายขึ้นนะครับ เรารันโดยการคลิกนะครับตัวลูกศรนะครับ ในส่วนด้านบนจะเขียนว่า connecting นะครับทำการ connect แล้วทำการ analyze นะครับทำการ compiler นะครับ เห็นไหมครับ โปรแกรมง่ายๆ ก็จะสามารถแสดงผลได้ ในกรณีที่เราต้องการจะคอมเมนต์นะครับ ในภาษา Python เราก็สามารถใช้เครื่องหมาย sharp นะครับ ตามด้วยข้อมูลที่ต้องการจะคอมเมนต์ อย่างเช่นคำว่า first นะครับ first program Python นะครับ ลองรันอีกครั้งหนึ่งครับ สังเกตเห็นนะครับว่าสิ่งที่เราคอมเมนต์ไปนั้นจะไม่เกี่ยวข้องกับตัวโปรแกรมภาษาเลยนะครับ เขียนโปรแกรมเพิ่มเติมง่ายๆอีกรอบหนึ่งครับ ผมมีการประกาศค่าตัวแปรนะครับ ประกาศค่าตัวแปร name นะครับ เท่ากับ input input อะไร input single quote ครับ what นะครับ is your name นะครับ ตามด้วยเครื่องหมาย slash n นะครับ คือการขึ้นต้นบรรทัดใหม่ จากนั้นให้ทำการแสดงค่าที่จะรับขึ้นมานะครับ ที่เรารับเข้ามานะครับ print นะครับ single quote อีกครั้งหนึ่งนะครับ print อะไรครับ print name นะครับ print name แล้วก็เครื่องหมาย %s นะครับ %s ก็คือการรับค่า string นะครับ แล้วก็ comma นะครับ เปอร์เซ็นต์โทษทีครับ ตามด้วยเปอร์เซ็นต์อีกครั้งหนึ่งคือ name นะครับ คือการแสดงค่าตัวแปรที่ชื่อว่า name นะครับ ลองรันดูครับ มีการ error ที่ตำแหน่งนี้นะครับ your name นั่นหมายความว่าเครื่องหมาย single quote ต้องอยู่ท้ายอะไรฮะ อยู่ท้าย slash n นะครับ เป็นการแก้โปรแกรมที่ง่ายมากนะครับ มาแล้วครับ ลองดูครับไพศาลเห็นไหมฮะ ผมเขียนคำว่า name ผิดนะฮะ แก้ไขนิดนึงครับ นะครับ compile รอบหนึ่งครับ โอเคนะครับ เป็นไงบ้างครับ การเขียนโปรแกรมด้วยภาษา Python บน Colab ง่ายนิดเดียวนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ เป็นคลิปที่จะมาสอนเรื่องโครงสร้างของ Colab มากขึ้น โครงสร้าง Python มากขึ้น สวัสดีครับ